จากว่ามีคนถามบุตรมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะว่าแบบเหมาะกับคอร์สอะไรยังไงนะคะ ก็บุตรมี ตอนนี้บุตรมี สาม คอร์สนะคะ ซึ่ง สาม คอร์สนี้นะคะ สอน Food Combination หมดเลยนะคะ อยู่ที่ว่าใครสะดวกแบบไหนนะคะ แต่ในแต่ละคอร์สเนี่ยมีข้อแตกต่างอยู่ที่เพิ่มขึ้นมาตามแต่ละโอกาสนะคะ อันแรกเลยที่เป็นอันหลักสุดเลยนะคะ ก็คือคอร์สปรับระบบย่อยใน สามสิบ วันนะคะ เป็นคอร์สออนไลน์เรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะคะ เป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ สอนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Food Combination นะคะ การตัดกลุ่มเสี่ยงนะคะ มี Workshop รวมอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของเอ่อการทานตามกรุ๊ปเลือดนะคะ การล้างพิษด้วยตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ เป็นระยะเวลา สามสิบ วันค่ะ คนเรียนคอร์สนี้ก็จะหายท้องผูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอแค่ทำตามนะคะ ทีนี้อีก สอง คอร์สเนี่ยเป็นคอร์สสดนะคะ ซึ่งก็ต้องเช็คตารางนะคะ คอร์สหลักคอร์สสดที่อยากให้ทุกคนได้มานะคะ คือ Detox Workshop ค่ะ คนที่ลงออนไลน์จะได้สิทธิ์มา Detox Workshop ฟรีนะคะ เสียแค่ค่าอุปกรณ์กับค่าอาหารที่มันเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ ก็อยากให้มามาเจอตัวนะคะ มาเจอเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เราก็จะได้เรียนรู้การนวดท้องช่วยให้ขับถ่ายมากกว่าเดิม นวดท้องด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย ใช้แค่มือนะคะ แล้วก็ทำชาหมัก ที่มีโปรไบโอติกสูงนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยแค่ทำชาหมักอย่างเดียวนะคะ คอร์สทำชาหมักก็ราคา สี่พันห้าร้อย แล้วนะคะ แต่นี่บุตรเอาทุกอย่างมาไว้ในนี้นะคะ เพราะบุตรอยากให้มาก อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จมากนะคะ ก็จะได้เรียนรู้เรื่องของ Food Combination ด้วย แถมฟรี คอร์สออนไลน์ Detox นะคะ ที่กลับไปดูซ้ำที่บ้านได้นะคะ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ อันนี้นะคะเป็นคอร์ส Detox Workshop นะคะ ก็สมัครกันมาได้นะคะ มีวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ ส่วนอีกอันนึงที่มีแค่ปีละครั้ง แล้วก็เพิ่งจัดเป็นครั้งแรกอยู่วันธรรมดานะคะสำหรับคนกินเจแล้วไม่อยากพัง แต่เรายังอยาก enjoy กับเทศกาลกินเจอยู่ คือสามารถทานอาหารนอกบ้านได้อยู่นะคะ บุตรก็จะมาแชร์วิธีการที่จะทานอาหารนอกบ้านอย่างไรไม่ให้พังในเทศกาลกินเจนะคะ จะได้เรียนรู้ด้วยว่า Food Combination เนี่ย มีหลักการยังไงนะคะ เราจะได้สุขภาพไม่เสีย เราก็ได้ความรู้ติดตัวไปนะคะ รวมถึงก็จะมีโชว์เมนูอาหารที่ช่วยดีท็อกซ์ขนมด้วยนะคะ วันที่ สิบสี่เนี่ยจะเป็นคลาสกลุ่มเล็กนะคะ คือแค่ สิบสอง คนไม่เกินนะคะ นี่ก็สมัครกันมาประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ว่าอยู่วันพุธนะคะ ก็ เราจะใกล้ชิดกันได้พูดคุย เน้นการพูดคุยมากกว่า ไม่ได้เป็นทางการมากนะคะ ไม่ได้มีสลงสไลด์อะไรมากมายนะคะ เน้นการพูดคุยทานอาหารด้วยกัน และทุกคนจะได้เรียนรู้นะคะ ไปด้วยกันวิธีการป้องกันวิธีการล้างพิษ การทานบัตรที่ดีต่อสุขภาพ โดยที่เรายัง enjoy กับเทศกาลค่ะว่าใครสะดวกแบบไหนนะคะ คนที่คอร์สสมัครคอร์สปรับระบบย่อยเนี่ยส่วนมากถ้าเขามาสดได้เขาก็จะมาสดด้วยนะคะ แล้วถ้ามาสดสองคอร์สเลยได้ด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าไม่ได้เสียอะไรเพิ่ม เสียแค่ค่าอาหารเหมือนมาทานข้าวกลางวันด้วยกัน นะคะ ก็จุดประสงค์คือบุตรอยากให้บุตรอยากเจอทุกคนนะคะเพราะบุตรรู้ว่าทุกคนเนี่ยเวลาเจอบุตรเนี่ยค่ะเหมือนถูกเตือน <laughs> ก็จะทำให้อยู่ในวินัยแล้วก็ทำได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ อ่ะสรุปค่ะถ้าใครมีปัญหาท้องผูกอาหารไม่ย่อยนะคะไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนะคะก็ให้บุตรช่วยเหลือได้นะคะมีคอร์สอย่างที่บอกมานะคะสามคอร์สสมัครกันมาได้